สวัสดีค่ะนะตอนนี้เราอยู่ที่สวนดอกดาวเรืองนะคะเพิ่งจะปลูกวันที่สิบสี่เองกำลังโผล่ขึ้นมาจาก กอฟางเลยนะจ๊ะ ไม่แน่ใจว่าการปลูกครั้งแรกในชีวิตจะเป็นยังไงเนาะรอดูนะคะต้นนี้ก็กำลังสูงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูตรงหน้าร้านนะคะตอนนี้เราเดินจากตรงสวนนะ คิดว่าประมาณสงกรานต์น่าจะทันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโอ่งนะคะยังไม่ได้ลงสีส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นที่จอดรถนะคะที่ลานกว้างนี่คือไว้สำหรับจอดรถลูกค้านะคะร้านก็เพิ่งจะเปิดได้ห้าเดือนเมื่อวันที่สิบเก้าเองนะคะก็ยังไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่แต่ก็จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาความสะดวกสบายให้ลูกค้าแน่นอนจ้าวันนี้อากาศคือแบบมืดครึ้มหนาวมากเลยอะวันนี้เออตัวนี้นะคะก็จะ เป็นที่นั่งนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะคะก๋วยเตี๋ยวโอ่งแล้วก็เฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะจ๊ะ อ่าตัวนี้ใครอยากมานั่งรับลมเย็นๆนะคะวันไหนที่แบบมีแดดเบาๆอ่อนๆนะคะก็สามารถแวะมาได้นะคะร้านห้อยขาคาเฟ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะคะแล้วก็เฉาก๊วยเต็งหนึ่งก็จะมีขนมนะคะ แล้วก็ริมน้ำบรรยากาศสบายๆใครว่างๆผ่านมาทางนี้ก็แวะจอดยกโอ่งสักโอ่งสองโอ่งแล้วค่อยกลับนะคะ ยังไงก็ ฝากร้านด้วยนะคะผ่านมาทางนี้ก็สอบถามรายละเอียดเส้นทางได้นะคะเราจะมีลิงก์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านห้อยขาคาเฟ่นะคะวันนี้บรรยากาศหนาวมากเลยฝนไม่มีนะคะแต่ว่าไม่มีแดดค่ะตัวนี้ก็จะเป็นรอบข้างๆนะคะปรับพื้นที่ใหม่ค่ะร้านห้อยขาคาเฟ่นะคะร้านของเราก็จะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะคะถ้าใครไม่รู้จักเฉาก๊วยเต็งหนึ่งนี่คือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะแล้วก็สุดๆก็คือจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวยกโอ่งนะคะก๋วยเตี๋ยวยกโอ่งตัวนี้ก็คือหมดแล้วนะคะเราก็จะเก็บร้านตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะบรรยากาศช่วงนี้คือแบบว่าอากาศดีมากเลยนะคะตรงนี้เลยนะคะรอบๆนะคะตรงนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวยกโอ่งนะใครอยากยกกี่โอ่งก็มาได้นะคะก๋วยเตี๋ยวของเราก็จะมีเย็นตาโฟมีหม่าล่านะคะมีต้มยำถ้าใครอยากกินหม่าล่าไม่รู้จะไปหากินที่ไหนนะคะแวะมาร้านห้อยขาคาเฟ่เลยนะคะเราพร้อมบริการก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เฉาก๊วยเต็งหนึ่งค่ะ ใครผ่านมาทางนี้นะคะก็สามารถแวะนั่งเล่นรับลมเย็นๆได้นะคะบรรยากาศโดยรอบอากาศดีมากเลย ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะเผื่อผ่านมาทางนี้อยากกินอะไรร้อนๆนะคะขอบคุณค่ะ
รถมัดเหนาเออจับมันเลย
ตัวนี้เป็นเส้นใหญ่ ต้มยำจ้า